สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด อนุมัติงบ สี่พัน ล้านสั่งซื้อซิโนแวค สิบสอง ล้านโดส เจ็ด กันยายน หกสี่ นายธนกรวงบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าที่ประชุมครม.ในวันนี้ได้อนุมัติงบวงเงิน สี่พันสองร้อยห้าสิบสี่จุดสามหก ล้านบาท ในการจัดซื้อวัคซีนซิโนแวคเพิ่มเติมจำนวน สิบสอง ล้านโดส เพื่อรองรับการฉีดวัคซีนสูตรผสมระหว่างซิโนแวคกับแอสตราเซเนกาเพิ่มเติมโดยประชาชนจะได้รับวัคซีนครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายที่รวดเร็วยิ่งขึ้น ซึ่งจากการวิจัยพบว่าการฉีดวัคซีนจุดประสงค์มีความปลอดภัยและมีภูมิคุ้มกันได้ดีมาก สำหรับก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สาม กันยายน หกสี่ ที่ผ่านมา ทางนายแพทย์โสภณเอี่ยมสิริถาวร รองอธิบดีกรมควบคุมโรคเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการอำนวยการศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุข หรือสบคสธ.เห็นชอบการฉีดวัคซีนสูตรไข้ส่วนในคนที่หายป่วยจากโควิด สิบเก้า จำนวนหลายแสนคน คณะกรรมการเห็นตรงกันว่าควรมีการฉีดวัคซีนหลังจากหายป่วยแล้วอย่างน้อยหนึ่งเดือนและภายในสามเดือนต้องได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้นเพื่อสร้างภูมิคุ้มกัน กำหนดสูตรฉีดวัคซีนไข้มีดังนี้ หนึ่ง วัคซีนสูตรไข้ซิโนแวคและแอสตราเซเนการะยะห่าง สามถึงสี่ สัปดาห์ เป็นสูตรหลักของประเทศไทย และเพิ่มสูตรไข้แอสตราเซเนกาตามด้วยไฟเซอร์ ระยะห่าง สี่ถึงสิบสอง สัปดาห์ สูตรนี้จะใช้แพร่หลายในเดือนตุลาคมเป็นต้นไป เนื่องจากจะมีวัคซีนแอสตราและไฟเซอร์จำนวนมาก สอง การฉีดกระตุ้นในผู้ที่ฉีดซิโนแวค สอง เข็มด้วยแอสตราเซเนกาเป็นการ boost สำหรับคนฉีดวัคซีนซิโนแวคครบ สอง เข็มซิโนแวคบวกซิโนแวคบวกแอสตราเซเนกาเพื่อสร้างภูมิคุ้มกัน สาม ผู้ที่หายป่วยโควิดในช่วง หนึ่งถึงสาม เดือน ซึ่งยังไม่ได้ฉีดวัคซีนหรือฉีดวัคซีนยังไม่ครบ สอง เข็มหรือครบ สอง เข็ม แต่ไม่ถึง สิบสี่ วันแล้วติดเชื้อ ให้ฉีดกระตุ้นภูมิด้วยแอสตราเซเนกาหรือไฟเซอร์ หนึ่ง เข็มท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ